ช่วงนี้ BNK ค่อนข้างงานแสดงเยอะเหมือนกันนะ เยอะมากอะไรเงี้ย เอาจริง ปีนี้ ค่อนข้างจะเห็นหนูในอีกรูปแบบหนึ่งมากขึ้นด้วยซ้ำอะขอใช้คำนี้จนค่ายหนูก็เป็นห่วงว่าแบบ เหมือน plan อะช่วงกลางปีหน้าจะมีตึ้ง ทำไหวใช่ไหม จะแบ่งเวลาได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะคะว่าแบบ เอาตรงๆ live นี้จากที่ดีเจอองอองนะคะมาเป็น live ความในใจหรอหรือ <laughs> ในสิ่งที่เจอ เพราะว่ามันก็แบบ หลายคนก็จะบอกว่า เอ๊ะหนูแบบ หนูเด็กดันหรือว่า หนูมีโอกาสเยอะกว่าชาวบ้าน หรือว่าเป็นสิ่งที่หนูเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วได้อะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องที่หนูได้ แล้วมันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องที่หนูไม่ได้ เข้าใจไหมคะ ในสิ่งที่หนูทำมาก็คือมันเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เห็นแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่หนูทำได้ และหนูมีศักยภาพมากพอที่จะทำ ก็เลยได้โปรเจกต์นี้มา ค่ะ ตามนั้น ซึ่ง หนูก็ไม่ขอปฏิเสธว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่ มาเสนออะไรให้หรือว่าในสิ่งที่หนูทำได้ หนูก็เป็นคนไม่ปฏิเสธอยู่แล้วอะค่ะ ก็ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่า ก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาคิดโปรเจกต์ให้หรือทำอะไรให้แล้วหนูทำได้ เขาก็เลยรู้สึก comfortable ที่จะให้มัน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่หนูผิดเหรอคะ หนูคิดว่าหนูไม่ผิดนะคะ และหนูก็จะทำต่อไปด้วยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ค่อนข้าง น่าสนุกและท้าทายดีกว่า ซึ่งปีนี้มัน โปรเจกต์เดี่ยวหลายของหลายๆคน ไม่ใช่แค่หนูหลายๆคนเยอะมากๆ ก็ลองดูว่าแบบ พอช่วงโควิดมันอัดอั้นไง พอหลังโควิดหนูคิดว่าน่าจะมีอะไรที่มันทิศทางที่ดีขึ้น ใช่ หนูเอาจริงหนูไม่ได้เก่งแต่หนูแค่ fighter ปะทุกคนต่างพูดว่าหนูเป็น fighter ทั้งที่ความจริงหนูก็อยากจะหนีไปซ่อนหลังก้อนหินอะไรเงี้ยบางทีก็ คนมันจะคาดหวังเหมือนกัน มันก็เลยดูเป็นดาบสองคม แต่ว่าสุดท้ายหนูก็ต้องหลบออกจากก้อนหินนั้น แล้วก็ สู้ต่อไป ตามสิ่งที่หนูวางแผนไว้อยู่ดี เอาจริง ถ้าเกิดหนูเด็กดันนะคะ หนูบอกเลยว่าแบบหนู center ทุกซิงเกิลแน่นอนค่ะ เข้าใจที่หนูจะสื่อปะ ง่ายๆเลยจริงๆ มันไม่มีหรอกเด็กดงเด็กดันจริงๆ นั่นแหละค่ะ และตอนนี้นะดีเจอองอองหายไปแล้ว ตอนนี้มาเป็น Orn BNK แล้วนะครับ หลังจากที่ เปิดเพลงมาลิไปแล้วไปคุยเรื่องอะไรต่างๆ <coughs> เสียงแหบ วันนี้ใช้เสียงเยอะระดับหนึ่งนะ ดีเจอองออง comeback
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด